สบายดีพี่น้องสบายดียามเจ็ดโมงปลายพี่น้องเอ้ยยังว่ายังเช้าอยู่
หกคนหก
วันนี้ก็เตรียมของพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อ
เอาไข่
ของให้ น้องเต๋า ซึ่งอาศัยอยู่กับแม่ใหญ่กับเอื้อย กับน้องเดือน เพิ่นว่าให้ซื้อของให้แล้วก็เพิ่นซื้อหมากเขือเทศหมากเล่นให้พร้อม
แม่น
ซื้อนำเราอันนี้
ซื้อน้ำห้า
บักถั่วนำ
แม่น บักถั่วเป็นไงบ้างเนาะ ซื้อบักถั่วตำ ขอบคุณหลายๆเด้อที่อุดหนุนบักถั่ว อันนี้เป็นไข่มาม่า ไข่มาม่าแล้วก็เล่นบักถั่ว แล้วก็สิมีบักหุ่งนั่นเนาะให้ครอบครัวข้าวน้องเตา ถ้าอ่านชื่อบ่ผิดกันนะ ให้พ่อทำไปอ่านด้วย ชื่อเรานะ
ได้บักหุ่งมานำเห็นบ่นี่
บักหุ่งหน่วยใหญ่เลย
บักหุ่งใหญ่
ตอนแรกตอนแรกเพิ่นให้ซื้อสามหน่วย บัดนี้มันหน่วยใหญ่ก็เลยได้สองหน่วย แล้วก็เฮาก็เอาหน่วยหนึ่ง เอาไปตำหน่วยหนึ่ง เพิ่นบอก หน่วยใหญ่เลยสามหน่วย
สำหรับน้องเต๋าเราก็บ่ได้เห็นเพิ่นแต่เหิงแล้วนะ
ใหญ่เป็นบ่าวเลย
อาศัยอยู่นำแม่ใหญ่
โอ้ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
อืม
แดงต่ำมาได้สองสามเทื่อ หน่วยบักใหญ่เด้อนี่ตำแซ่บบ่หุ่งตัวนี้นะ
แต่ว่าเอื้อยก็ถือว่าดูแลน้องได้เรื่องอยู่ตามที่อันนั้น
มันจะกรอบๆอืมตามที่เพิ่นกล่าวมาเนาะ
น้องเดือนก็ <coughs> ซักเครื่องให้น้องอิหยัง
สองหน่วยเด้อจ้ะ สองหน่วยสองหน่วย ซ้ำๆกัน คือสิดีใจเนาะแบบว่าอยากกินไข่อยากกินมาม่าแต่เฮิงแล้ว
อยากกินไข่อยากกินมาม่าตามประสาเด็กน้อยก็มักกินไข่กินมาม่านี่แหล้ว
อืม
ถ้าว่ามันบ่มีก็อดกินไปตาม มีหยังก็กินไปหั้นแหละ
อืม เหนื่อยได้สะ ไม่ยังบ่มาบ่ รถน้องนั่นก็รถตีนแตก สอนเพิ่นไปโรงเรียนเลยว่ะ ไปเปลี่ยนชุดเร็วๆ เตรียมออกเดินทางพี่น้องเอ้ย มาหุงใส่กระตารถ มักถั่วบัก กับไข่อยู่นี้ น้องเนยขึ้นมาเลย เด็กน้อยให้ทั้งบ้านตื่น แต่บักลำไยป่งไปใบ โอเคเตรียมตัวออกเดินทางจ้า อันนี้เงินนี่ มันบ่เห็น
มันบดนี่แหละ
เสือไหม ไป
ไปใส่กระโดด
ใครเห็นนั่นเต้ากับลุงอยู่บ่ เนยไปหาเต้ากับลุงก่อน ไปมามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ นะบ่แม่นบ่ลุงนะบ่แม่นบ่นะ บ่แม่นบ่นะ บ่แม่นบ่
เรียนเตา
ใช่
เรียนเตา แล้วบักลูกมัน
อยู่ในไสเตาน่ะอยู่ไส
ปูน
อยู่เฮือนเขานะ อยู่นั่นนะ เอาเลยละซะติ๊กน้ำ อ่า ใช้น้องเนยน่ะไปซื้อขนมเลย ไม่ใช้เตากับลุงน่ะอยู่ผู้บอนเขาหยอกกันผู้ โอ้ ไปหาเขาซะก่อน
เอามือรีไม่ตี
อ่าซะ เนี่ยเมื่อกี้จะขอบใจหรือบ่ผู้ใหญ่เอาเงินให้นะซากะโอ้ย แล้วโรงเรียนเพิ่นพี่น้องเอ้ย โรงเรียนน้องเนยน้องลาซา เขาอยู่นี้ ไปสิไปหาน้องเตาน้องลุงก่อน
ได้ยังเด้มาหายร้าน
ใช้น้องเดือนด้วยสะ
น้องเดือนอยู่ไหนเพิ่นน้องเดือนมาไปลูก
น้องเดือนมาไปมาน้ำอยากเห็นนี่
แม่น้ำอยากเบิ่ง ได้ของมาให้ โอ้ขอบมกขอบใจหลายๆ
อันนั้นนั้น ขายเบิ่งรถมันนั้นนะมาคุ้ง
มาเก่าๆแล้วใช้น้องเดือนน่ะออกมาเลยไหม
ซื้อไว้ให้ต่ำ
น้องคนนั้น
พอดีไปพ่อพยุงเฮียนไปไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนว่า แม่ติ๋ม ขอบคุณหลายๆเด้อ ไปซื้อให้น้องเตาน้องเตาก็กำลังเล่นกับหมู่ เฮาก็ตามมากับน้องเซรีขี่รถมานำกันว่าสิเมื่อส่งดอกว่ะ เอาไปให้อยู่เฮือนผู้เป็นได้หิวไป
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้
เดี๋ยวกินมาม่ากับไข่แม่นบ่นี่
อ อย่า
นี่มาม่ากับไข่เอาไปผู้แล้วไปเฮือนผู้แล้วครับวะ
เอาในมาลูก
เออเอาไหน
เอามาลูกอะ
ไป
ไปสูบน้ำกินวานนี่กับแม่ใหญ่พุ่นละ
เออไปเร็ว
เอ็นเพ่น
จังหน่อยจังไปโรงเรียนบ่ทันเข้าดอกยังมียังอะไรอยู่ ผู้น้อยๆน่ะบ่ได้นะเข้าโรงเรียนบ่
บ่ได้ไปแล้วก็บ่ไปเลย
อืม จ๊ะเอ๋บุ้ยใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง
แม่สิสนใจนะ
ตะกี้ยังน้อยๆอยู่
แม่สิสนใจนำผู้ชายผู้ชายเกิดมาบ่เคยมีผู้บ่าว
อื
เคย
ม นั่นแหละใหญ่เป็นสาวแล้วพี่เดือน
มานั่งเรียน นั่งมา
เห็นแต่แต่พุ่นแล้วเราก็ขี่รถผ่านๆแล้วเห็นอยู่
เออ
ไข่ระวังมันแตกเด้อไข่
เออ
ไข่อยู่ในนี้
ขอบคุณเพิ่นมาลูกมา มาเท้าเต้า
ใหญ่เป็นสาวเลยแต่จอยเนาะมาเลยสลิมา
ใช้เท้าลุงเด้อ เท้าลุงเด้อลูก
มื้อนี้สิไปหาหยังเดือน
ไปงมหอย
ไปงมหอย
เออ
อืม
นะขอมกขอบใจเด้อป้าลุงใจป้าลุงใจดีเด้อบุญคำนำสู้ให้อยู่ดีมีแห้งอย่างเมติม
พอได้อยู่ได้กิน แม่ แม่ติ๋ม โดย
ให้บุญคำนำสู้เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แล้วขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานนี่แล้วถึงยากนี่แหละขอเพิ่งบุญนี่ไปแล้ว
โดย
บุญคำนำสู้สวยลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งให้ห่างให้มีกว่าเก่าสาธุ
โดย
บุญคำนำสู้ เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลาน
ได้พูดหน่อยๆนะเอออยู่พุ่น เอาไข่ออกนี่ไข่เอาไว้ใส่ตู้ไว้
เออ
บักฮุ่งนี่ก็เอามีตู้เย็นอยู่บ่นี่
มีลูกมีแม่มี
เออใส่ตู้เย็นไว้นี่ก็มักเล่นนี่เวลาตำมักหอกบักฮุ่งใส่
อืมแม่นหาเงินเพิ่นบ่ได้ให้แล้วเนาะลูก
แม่นเพิ่นบ่ได้ให้เงินนะ
เออเพิ่นให้แต่แนวกินแล้ว
เป็นแนวอยู่แนวกิน
โอ้ยโดย ขอบมกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงบุญคำนำสู้แล้ว
ทำสิต้ม
อยากกินมาม่า
เอาไว้ต้ม
อืม
เขาเลิกเรียนกลับมาแล้วต้มกินข้าวกับหยังนี่
โอ้ยตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
กินคนละคำสองคำแล้วก็ไป
อืมก็เลยจึงทอดไข่ให้เขากิน
เออสิทอดหากบ่มีน้ำมันพืชแล้ว
ปัว น้ำมันก็บ่มีบ่
เออบ่มีลูกเอ้ยเงินซื้อก็บ่มีจะแม่นช่วยช่วยแท้ๆแม่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ใครอยู่เสื้อผ้าก็อันนั้นอยู่
มกขอ พอ
ขาวอยู่
พอเออเอื้อยนี่แหละสัก
อืม
ได้แส่ให้แหละว่าโรงเรียนก็สักให้น้อง
อืมให้สิเอาเงินเฮาเดี๋ยวสิไปซื้อน้ำมัน
เออชื่อน้ำมัน
อ่ะสลิเอาไปซื้อน้ำมันเด้อ ซื้อน้ำมันมาทอดไข่น่ะอันนี้เงินแม่น้ำไว้ไปตอนเที่ยงพู้นแหละมาจั่งซื้อมาซื้อก็ได้ไปโรงเรียนก่อน
เออเออเออ สาวพันขวด เออเออมาจะชื่อจังเลยชื่อขวดสาวพัน
เออจั่งทอด อืม
อืมได้อีกดอกขวดสาวพันเนาะขวดน้อยๆเนาะลูก
อืมทำนั่นแหละ
เออ
โอ้เป็นหวัดบ่เต่า หยอกกับหมู่นะเอื้อเอื้ออยู่โอ้ย
เด็กเนาะมาอยู่กับแม่ใหญ่นะเขาก็ไม่แหละ
อืมไปโรงเรียนกับอีกคนหนึ่ง
ไปสุกไปกินเนี่ยเด้ผู้ละ ลูกเข็นสุกเอื้อเอื้อวานนี่พอดี
ไปเอาสางได้คือใสแท้
สางบุ่งสางถงลูกถงน้องชะโน
อื ม ว้าใสงามอีหลีตัวนี้น่ะบ่แม่นบ่
น้ำน้ำล้างมืออันนี้น้ำกอกนี่น้ำสาง
ตัวนี้น้ำกินเนาะ
อืม
อ้าใสส่ำกับเฮาไปเอาเฮาก็ว่าสิไปเอามื้ออื่นเฮาน่ะ
เอาทั้ง
กินน้ำสางคือกัน
สางบุ่งนี่ลูกสางทง
บ่เฮาไปทางพุ่นได้
เอ
ทางหน้าเขาอันปูหักพู้นเด้
อ เออมาพอดีเช้าพุทธรมาเอาหมกโม่มาให้แม่ใหญ่ใจดีอยู่เพิ่นแหละมาให้ข้าวเต้าถึงหอดข้าวเต้า
อืม โดย
ไอ้ว่าจุเพิ่นแน่เขากินก็บ่มี
โดยโดย
เราจุเพิ่นมากในลูกหาเพิ่นสงสารแม่ตาเพิ่นซื้อให้กินก็ได้มีเลี้ยงไปสามคน
อืมมะม่วงแซ่บบ่หวานบ่สุกอยู่ สุกอืมเขามักกินอยู่แล้วบักโม่น่ะ
ชุกอยู่ อืมเพิ่นมาทางเฮียนละสิเพิ่นกินกับข้าวสิชั่วให้เพิ่นกินน่ะอยู่เพิ่นได้ได้กินเนี่ย
เด็กน้อย อืม
บ่แม่
บักอิหยังก็เข้าตู้เย็นก็บักถั่วบักแตงบักอันน่ะ
เออแม่จะเอาข้าวตู้เย็นแม่ลูกนี่ เอาเมียนเด้อเงินน่ะยังอยู่
ข้าว ข้าวโพดเรามันเหลือเราก็เอามาให้อีกอันนี้ของเรา
อืมอืมอืมขอบใจหลายๆ
เอาไว้ให้เจ้าและจี้กินเราว่าผู้เฒ่า
เออแม่สิกินกับข้าวแม่ยายกินกับข้าวเออ
จี้กินเล่น นี่นะบักข้าวโพดนะ แต่มื้อพู้นแล้วแหละมันนั่นเด็กน้อยเขาก็กินอยู่
เออ เออเพิ่นเห็นแล้วสงสารเนาะสา
เออ อันนี้ของเราเอาให้ตัวนี้
ธุบุญค้ำนำชูให้อยู่ดีมีแฮงให้
จี้จี้กินก็แซ่บ
เออ
มันสิไคกว่าต้มเราว่าต้มแล้วมันอยากจาง
อัน อึดบ่บ่พ่อกับแม่ก็เลิกกันแล้วอึดข้าวได้ข้าวซาวสอบก็เบิดแล้วลูกเอ้ยหลานกิน
อืม
นี่กินข้าวลายได้อยากหยอดคนนี้นะอยากเยอะห่าง
ยืนห่างแน่หั้นแหละ
อืมหยอด ตำมะฮงให้กิน มื้อกลางเวทได้ลวกมามา
เดือนละจักปีละเดือน จักปี ฮอดฮอดสิบ ส่ำ
สิบห้าสิบห้าปี
อืม
มั่ว เท่าได้ค่ะ
<laughs>
เท่าได้สามีก็บอก
เท่าใดจักปี
โอ้โห
<laughs> บ่รู้
และอีลีอีลีแต่ใหญ่กว่าอีลี
เออหลีน่ะใหญ่กว่า
อันแม่เพิ่นได้ปีน้ำท่วมกรุงเทพมันได้ลูกพันกะร้อยเท่าไรปีนั่นแหละ
เออ แล้วก็พากันขึ้นมา
อืมได้ลูกแล้วขึ้นมาเลยปีนั่นแหละ
อืม ปีที่เกิดนะ
อืม
ฮ้วย
มันก็เท่าไร
ก็สิไล่เลี่ยกับหลีดน่ะบ่จัก
เออไรเรียกับหลีไรเรียกับหลีเห็นบอกไปหาเจ้ากับหลีทันเด
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ใหญ่เป็นสาวแล้ว
เออเป็นสาวเลย
อยู่นำแม่ใหญ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยแม่ใหญ่หั้นแหละนะเรือนชานก็สะอาดสะอ้าน มาเห็นแล้วโอ๊ยว่ะต้มปลาดุกไผได้ไปได้ปลาดุกมานี่
เพิ่นนี่แหละลูก ลูกเฮ็ด อันปลาดุกอันเขาเอามาให้ลูกเขาเอามาให้แล้วสิป่นถาร้านจะได้นั่งกินมากก็สิป่นเมียน
อืม อืม
ใส่ตู้เย็นเมียนเขาเอามาให้เขาเห็นลูกต้นแล้วเขามาให้ สุกรถเข็นเมื่อยว่าลูกเมื่อยมาพอดีสาธรเพิ่นก็ถ่ายเอา
เออ อืม
ถ่ายเอาแม่ใหญ่ใจดีก็ขอบมกขอบใจเต้าเรียกมา
อืม
ได้กินผู้นี้มีบุญวาสนาเนาะลูก
อืม
น้องเต่านี่เนาะเออเจ้ามาถ่ายเอาแหละเพิ่นเห็นเพิ่นสงสารแล้วเพิ่นบอกว่าลูกอยากกินมาม่า
แม่ อืม มื้อนั้นน่ะพอดีมี เอฟ ซี ว่าน้องเต้าได้บ่เฮาก็เลยอั่นเอามาให้ว่ะ
อืม
มื้อนั้นน่ะแต่บัดนี้เพิ่นฝากเงินมา
อยากกินมาม่า ขอบขอบใจละ
โดย
อืม
ไผนอนซะจังนี้นะ
นางเดือนนอนในเตียง
<laughs>
<laughs> แต่พอบ่ได้เห็นให้
อยู่นี่แหละน้องเดือนน้องดาวก็ได้
บ่มีหยังแหละลูกเอ้ยอยู่ไป สิเพิ่นสิไปงมหอยตอนเที่ยง
ไปงมหอยกับไผ
กับกับหมู่เพิ่นกับอีดาว
มีบ่มีหมู่อีกบ่
มึงงมนะน้องนี่แหละลูกบ่แม่ใหญ่หลังกอกงมให้เจ้าเด้ลูก
เออ
ได้หยังมาให้เพิ่นแม่ใหญ่หลังกอก
บ่บ่ได้มื้อนี้
บ่
บ่ได้หยังเพิ่นได้บักข้าวโพดหั้นแหละ นี่น้องกอมก็ได้
อาเมียนเด้อลูกมาแล้วไปซื้อน้ำมันพืชเด้อ
ไปเตรียมตัวไปโรงเรียนไปสิไปไปส่งอีก
ไปไปไปนะแม่ไปลูก ไปโอ้ยขอบอกขอบใจหลายๆจ้าทุกคนค่ะ
อืม ไปไปไปโรงเรียน เออดอกไม้เพิ่นก็งามแท้หน้าบ้านน่ะ แม่ใหญ่ละปลูกไว้ ดอกสีขาวนี่งามอยู่ สีน่ะงามปลูกนำ ดอกไม้ไว้หน้าบ้านโอ้เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้องบ่ได้มีขยุงขยะปลิว สะอาดเบิด อืมอันต่อมานี่สิเป็นเฮือนน้องนัชชานี่ เฮือนน้องนัชชาต่อมา ติดกับเพื่อนน้องเตาน้องลุง อันนี้เฮือนแม่ใหญ่เฮือนแท้ๆก็อยู่พุ่นแหละหลังลุ่มผู้ที่มี เอฟ ซี สร้างให้นะแต่อันนี้เฮือนแม่ใหญ่ นี่มาฮอดบ้าน เฮือนน้องนัชชากำลังบักใหญ่นึงแต่ว่าบ่มีไผอยู่ ดอกไม้งามเนาะดอกไม้ ไปเอา อ่าแวะส่งเด็กน้อยอยู่โรงเรียนคือเก่า ใช้ห้องน้องเนยนะ เดี๋ยวห้องน้องเนยกับน้องนัชชาอยู่นี้ ดูมาแล้ว เออมาแล้ว ใช่นัชชาได้ใช่ โอ้ย <laughs> น้องเต้าอยู่นี่บ่เต้าน่ะ เต้าอยู่ห้องนี้ ใช่น่ะเด้สะปูเป้เด้บ่ได้มาบ่ อ้าวปูเป้อยู่ห้องปอใดปหนึ่ง เออปูเป้อยู่ห้องปหนึ่งบ่ เรียกว่าห้องปสองปห้าอยู่พี่ ห้องปใดอันนี้นะ ห้องปห้าบ่นี่โอ้มีแต่ผู้บ่าว เซรีอยู่ห้องนี้ ห้องปห้า อันนี้ห้องปยังนี่
อันนี้ของคุณของกลางของปสี่ คุณของปหนึ่ง
เอออยู่ผู้รุมสุดผู้ อืม
หาของปสี่
โอเค ไปเมื่อก่อนบัดนี้ กลับก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ห้องนี้ เรียนกัน ขอบคุณหลายๆเด้อ พอกันคลิปนะ